อันนี้เป็นเฉลยเฉลยชีต เอ สิบหก เอ่อรอบ รอบแรกวัดนวล หน้า สิบเอ็ด สิบสอง ก็อันมาดูแบบละเอียดดีกว่านะ ก็ ข้อ ยี่สิบ เขาบอกให้อธิบายเรื่องเอ่อ hydrostatic equilibrium คืออะไร หนึ่ง คำถามแรกคืออะไร คำถามที่ สอง มีความสำคัญอย่างไรกับดาวฤกษ์บน main sequence เพราะฉะนั้นเราต้องตอบสองคำถาม หนึ่ง คืออะไร สอง สำคัญกับดาวฤกษ์บนแถบหลักอย่างไร คือ hydrostatic equilibrium ก็คือ เราใช้คำว่าอัตรานะ อัตราหรือว่าแรงก็ได้อัตราเนี่ย อัตราจากการยุบตัวด้วยของแรงโน้มถ่วง gravitational force ดึงเข้า มีปริมาณ เราใช้ปริมาณ เพราะว่าปริมาณเนี่ย เราพูดในลักษณะของเอ่อที่ไม่ใช่เวกเตอร์ เราใช้เราจะใช้คำปริมาณแต่เป็นสเกลาเพราะถ้าพูดเวกเตอร์มันจะเท่ากันได้ มันต้องทิศเดียวกัน เราก็เลยใช้คำว่าเลี่ยงเราใช้คำว่าปริมาณ เท่ากับอัตราดันจากใจกลาง ออกไปข้างนอกอออกไปข้างนอก ยุบเท่ากับออก พบคือจริงๆ พบได้ทั้งดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์นะ โลกของเราเองหรือว่าดาว planet อื่นนะที่ hydro planet อื่นเนี่ยก็ก็ต้องมี hydrostatic equilibrium แต่ว่าถ้ามันในกรณีของดาวฤกษ์เนี่ย คือทุกคนเนี่ยแรงดึงเข้าเนี่ยคือแรงโน้มถ่วงแหละ แต่ว่าถ้าดาวฤกษ์แรงดันออกเนี่ย แรงดันออกของดาวฤกษ์เนี่ยเป็นแรงดันแก๊สแล้วก็เกิดจากนิวเคลียร์ฟิวชันที่ดันออกไป แต่ว่าแรงแรงดันของดาวเคราะห์มันไม่ใช่นิวเคลียร์ฟิวชัน ก็สรุปของดาวฤกษ์เนี่ยเกิดจากแรงสองแรงคือ gravitational force เข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็แรงดันจากแก๊สจากนิวเคลียร์ฟิวชันจากแกนกลางเนี่ยดันสสารออกไปภายนอก และสองสองแรงเนี่ย มันมีปริมาณที่เท่ากัน มันก็เลยรักษา balance ให้เป็นทรงกลม แล้วก็ไม่เสียรูปร่างได้ ถามว่าสำคัญอย่างไร ถ้าในดาวที่สูญเสีย hydrostatic equilibrium เนี่ย มันจะไม่สามารถอยู่ใน มันก็จะขยับออกจาก main sequence ก็ก่อนเรื่องนี้ก่อนฟังเรื่องนี้ไปไปฟังเรื่องไปเรียนเรื่อง Star Evolution ก่อนนะ ก็ เพราะว่า hydrostatic equilibrium เนี่ยเป็นนกลไกที่ทำให้ดาวฤกษ์เนี่ยรูปร่างคงที่ในขณะเสถียร ถ้า ถ้ามันหมดความเป็น equilibrium เนี่ย ก็แรงโน้มถ่วงกับแรงดันจากแก๊สไม่สมดุลกัน มันก็จะเปลี่ยนแปลงขนาด มันก็จะขยับออกจาก main sequence กลายเป็นพวก giant หรือไม่ก็เป็น dwarf เช่น ถ้าแรงโน้มถ่วงมากกว่าก็คือดึงเข้า มากกว่าแรงผลักออก ให้แรงดึงเข้ามากๆเนี่ย ดาวก็ยุบลง อย่างเช่นกลายเป็น white dwarf หรือเป็น neutron star หรือว่าสุดท้ายเป็น black hole แต่ถ้าแรงดันจากแก๊สมากกว่านะดันออกดันออกเนี่ยดาวจะขยายตัวออกไปนะอย่างเช่นพวก giant ทั้งหลายนะ red หรือ blue หรือว่า super red super blue อะไรก็ตาม มาดูข้อต่อไปนะ ข้อนี้ก็จะจะลงลึกอีกนิดนึง เขาถามว่าแรงดัน degeneracy force นะ degeneracy pressure เขาใช้ pressure degeneracy pressure เนี่ย คืออะไรให้อธิบาย หนึ่ง อธิบาย สอง แล้ว จุนดาวฤกษ์ประเภทใด สองคำถาม หนึ่ง แนวคิดนี้คืออะไร สอง ในภาวะที่แรงดันเนี่ยสูงมาก อิเล็กตรอนจะถูกบีบอัด พูดสั้นๆแค่นี้ก่อน เดิมเรารู้ว่านิวเคลียส นิวเคลียสเนี่ยประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอน และระหว่างนิวเคลียสกับโปรตอนและนิวตรอนเนี่ย อิเล็กตรอนน่ะมันอยู่ห่าง มันอยู่ห่าง มันอยู่ห่าง แล้วตรงนี้พื้นที่ว่างตรงนี้ space เพียบเลย แต่ปรากฏว่าในวันที่มีแรงดัน ดันเข้ามาเยอะๆ อิเล็กตรอนถูกดันเข้ามาชิดนิวเคลียส นิวเคลียสอยู่นี่ อิเล็กตรอนถูกดันเข้ามาชิด ถูกดันเข้ามาชิด อิเล็กตรอนเนี่ยมันก็เลยอยู่ใน state ที่แบบมีภาวะที่พลังงานสูงมาก มีพลังงานสูง ถูกแบบเหมือนถูกบังคับไว้อึดอัดมากนะ มันก็เลยมีแรงดันที่ดันออกมาเรียกว่าอิเล็กตรอน degeneracy pressure ไอ้ degeneracy เนี่ยแปลว่าเสื่อม ก็คือภาวะที่อิเล็กตรอนเสื่อมนะ มันก็มี pressure ที่ดันออกมา ดันสู้กับ gravitational ที่ดันเข้าไป ก็ถ้าจะพูดให้ละเอียดมากกว่านั้นนะ การที่อิเล็กตรอนเนี่ยถูกเดิม orbit เดิม orbit อยู่รอบๆนิวเคลียส ถูกดันเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องหาที่อยู่ที่ที่มันแบบยังพออยู่ได้ การที่มันพออยู่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ใน state ที่แบบพลังงานต่ำที่สุด ก็คือถูกจับ ถ้าทำเป็นโมเดลแบบเนี้ย มันก็จะถูกจับเข้าช่อง ถูกจับเข้าช่องล่างสุด จากทั้งที่ที่มันเคยอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆ มันถูกจับยัด จับยัดเข้าช่องที่ล่างสุด มันก็แบบอึดอัด แล้วก็มีพลังงานสูงที่จะดันออกไปได้ ซึ่งบางทีเขาจะอ้างอิงถึงกฎการกีดกันของพาวลีนะ Pauli exclusion principle เขาก็หมายความว่าอิเล็กตรอนเนี่ยในภาวะควอนตัมจะมี state เหมือนกันไม่ได้นะในอย่างเช่นแบบอันนึง spin up อันนึง spin spin down อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าจะเขียนก็เอาไปเขียนแบบดูเท่ๆ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเขียน แค่พูดว่าอิเล็กตรอนจากที่อยู่ไกลๆ ถูกบีบอัดเข้าสู่นิวเคลียสทำให้มีพลังงานสูงและมีพลังดันออกจากนิวเคลียสออกไป ในกรณีที่ดาวที่มี G-force มากกว่า ดาวเนี้ยก็จะนี่เรามากกว่าแก๊สนะ มากกว่าแรงดันออก นี่คือเรากำลังพูดถึง hydrostatic equilibrium ว่ามันไม่ stable ละ แรงดันเข้ามากกว่าแรงดันออก เพราะฉะนั้นดาวนั้นก็จะยุบตัวลง ยุบตัวลง ยุบตัวลง ไอตอนนี้แหละยุบตัวจนกระทั่งมันจะไปสุดที่อะตอมเล็กลงมาก อิเล็กตรอนชิดนิวเคลียส อิเล็กตรอนชิดนิวเคลียส ทีนี้เริ่มดันสู้ละ ถ้าเริ่มดันสู้ G-force ที่ดันเข้า ถ้ามันเสมอภาคกัน ถ้ามันเสมอภาคกัน มันก็จะเป็น white dwarf คือไม่ยุบไปมากกว่านี้ละ white dwarf ก็เลยแบบมีความหนาแน่นนะ มีความหนาแน่นสูงมากๆ สูงมากๆ white dwarf จะไม่ยุบตัวลงเพราะว่า Electron Degeneracy Force ช่วยค้ำจุนไว้ แต่ถ้าดาวนั้นดาวใดๆ ถ้ามีมวลมากๆ มวลมาก มวลมาก เกินจันทรเสขร limit ดาวนั้นก็จะมี G-force ที่มาก G-force ที่มาก และ Electron Degeneracy Pressure ไม่สามารถดันสู้ G-force ตัวใหญ่ๆนั้นได้ อะตอมก็จะแตกสลาย อะตอมแตกสลายไปมันก็จะเกิดซูเปอร์โนวา ซูเปอร์โนวาจริงๆไม่ได้หมายความว่าอะตอมแตกสลายอย่างเดียวนะ แต่ว่าก็ก็รวมๆในภาวะนั้นก็มีอะตอมแตกด้วย ซูเปอร์โนวาก็จะต้องเปลี่ยนไปเป็น neutron star หรือไม่ก็ black hole จากความรู้นี้ทำให้เรารู้ว่า white dwarf เนี่ยมีความแน่นมากๆนะ เท่าที่อะตอมเนี่ยจะสามารถถูกบีบมากแบบนี้ได้ ถ้าถ้าถูกบีบมากกว่านี้มันก็จะแตกสลายกลายเป็นซูเปอร์โนวาไปเลย ก็ข้อสังเกตนะไอ้แรงดัน Electron Degeneracy Pressure เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกฎของบอยนะ ที่แบบ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ไม่ได้ขึ้นกับ temperature เพราะแรงดันเนี้ยมันเกิดจากหลักการทางควอนตัมไม่ได้เป็นพลังงานจากความร้อน ข้อต่อไปเป็นข้อ ยี่สิบสอง ข้อนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ เขาก็ถามตรงไปตรงมานะว่าเขาต้องแยกความแตกต่างนะระหว่างโชติมาตรปรากฏกับโชติมาตรสมบูรณ์ เปรียบเทียบความแตกต่างในทางดาราศาสตร์ให้ฟังหน่อย ก็อธิบายว่าโชติมาตรเนี่ยคำว่าโชติมาตรเองเนี่ยเป็นการกำหนดค่าเปรียบเทียบอันดับของความสว่างของดาว เราแบ่งออกเป็นสองชนิดนะ ปรากฏแล้วก็สมบูรณ์ โชติมาตรปรากฏเราใช้ M เล็ก สมบูรณ์ absolute เนี่ยเราใช้ M ใหญ่ ความแตกต่างของสองอันนี้ที่หลักๆก็คือระยะทางที่ใช้วัดความสว่างของดาว โชติมาตรปรากฏ เราวัดความสว่างของดาวที่เราสังเกตได้จริงๆจากโลก ซึ่งมันจะสว่างมากหรือสว่างน้อย มันก็สิ่งที่มีผลเลยก็คืออย่างหนึ่งก็คือเรื่องระยะห่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวดาวนั้นนะจริงๆแล้วสว่างเท่าไหร่ มีสองอย่างคือระยะและความสว่าง มีปัจจัยสองอย่าง นี่คือโชติมาตรปรากฏที่เราสังเกตได้จากโลก แต่ถ้าโชติมาตรสมบูรณ์ เราจะคำนวณให้ดาวทุกดวงมาอยู่ที่ระยะมาตรฐาน สิบ พาเซก เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำให้ดาววัดกันได้ชนะกันได้ก็คือความสว่างที่แท้จริงของดาว เพราะทุกดวงมีความระยะห่างที่เท่ากันหมดแล้ว เราก็สามารถเปรียบเทียบความสว่างที่แท้จริงของดาวได้ที่ สิบ พาเซก โดย สอง ค่านี้ก็คือค่าสัมบูรณ์และปรากฏมีความสัมพันธ์ดังสมการ ก็แล้วแต่เราจะท่องสูตรนี้นะว่าจะเอา m เล็กลบ m ใหญ่ ถ้าเรา m ใหญ่ลบ m เล็ก มันก็จะต้องเป็น ห้าลบห้า log d ก็แล้วแต่ว่าจะท่องยังไงนะ